ก็กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่เกม Garena Free Fire นะครับวันนี้เรานะครับ4คนนะครับจะมาเล่น 4-4 ธรรมดาเนี่ยทุกคนครับเนื่องจากว่า rank เราสูงเกินไปเนาะเดี๋ยวเขาจะรับมือกันไม่ไหวเนาะครับผมไม่น่าไหวแน่นอนครับเพราะว่า3คนนี้เหมือนเล่นกันไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ผมก็พอได้พอเด็กพอดีนะครับไปทุกคนครับขอคนละ1ไลค์แล้วไปกันเลย
เอาก็มันมีคนยังไม่กด
ไปกัน
Let's go ดูเวลาปาคาปินมาโซ่ไทยแลนด์ก็ได้มีไอโอ
ไม่รู้
บัวตะปาครอบบัวปูโช
มาดูครับทุกคน มาดูกันนะครับว่ารอบนี้เราจะแบกได้ไหมนะ รอบนี้เราเอาตัวละคร ตัวถึกๆมาเลยนะทุกคนเอาถึกๆมาเลย
เขาบอกให้เงียบ
เอาถึกๆมาเลยเว้ย ตานี้เหมือนจะโอ้โหไม่ตึงอยู่แล้วทุกคน
เฮ้ยทำไมมีแต่คนโหดอ่ะ
ไม่โหดหรอก ไม่โหดไม่โหด มา
มีแต่คนโหดเลยอ่ะที่รู้อ่ะ
เกือบร่วงเกือบร่วงเกือบร่วง
สวยสวยสวย
ร่วง
สวยล้มสอง เฮ้ย ไอ้เหี้ย
สวยใครเก็บหมดวะนะโอ้โห ขอเปิดไม้เพื่อนโอ้เขาล้านเขา
เยี่ยมเลย
ดูหัวล้อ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 
หัวล้อสะใจมาก
โคตรล้าอ่ะ
หัวล้อทีมสะใจเวอร์
โอ้โหล้า
แหมเขาแย่งแล้วต้องโกรธเขาขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ล้าจัด
ต่อยให้
ล้าจัดล้าจัดทุกคน
แน่จริงก็ยิงคนนี้ให้หมด4คนสิเขาไม่ยิงละ
อ่ะได้ท้าเองท้าเอง
ยิงให้หมดเลยเด้อ4ตัว ให้คนอ่ะ อ๋อมันอยู่ข้างล่าง
โอ้โหตัวบนด้วย
เจ๊เก็บไปอีก2ตัว
อุ้ยโห
ชุบก่อน พี่กายอ่ะ
เรียบร้อยตายกันหมด
ชุบพี่
ตายพี่ก็ตายแล้ว ตายหมดอ่ะ
ระวังเสียงเท้า เตรียมวิ่ง
มองกันไม่เห็นรอบนี้มันไม่ขึ้นกันเนี่ยมันลง มันเล่นลงกันอ่ะ
ระวังระวัง ชุบพี่กายได้ไหมอ่ะ
ไปข้างบน
ชุบได้ชุบได้
ช่วยด้วย
เดี๋ยว
ชุบได้ชุบได้
เช็คหลัง
สวยชุบชุบ
คนเช็ค Double kill.
โอ้โห
Triple kill.
สวยเก็บหมดเลยวะ เค้กดิววะ
พี่กายเกือบตายอะดูเลือดพี่กาย
ชื่อเค้กดิววะ
ขอบคุณนะ
โอ้โหไม่ได้ซื้อไอ้วอลด้วย
แต่ยังดีนะเองมีไอ้ที่มันเป็นไอ้เนี่ย เออไอ้ตัวช่วยเมื่อกี้เองอะ
ของอยู่นี่
มาตานี้
ขอบคุณนะขอของหน่อย
เอาหน่อย ตอนนี้เอาหน่อยตอนนี้เอาหน่อยเว้ย ตอนนี้เราจะท้ายตารางไม่ได้นะเว้ย เสียศักดิ์ศรี
โคตรโหดสะดุดซ้ำเป็ด ไปกับพี่กาย
มีตัวขึ้นบน
ไปกับพี่กายก็จะได้ลาดพี่กายง่าย นี่ไง ลาดอีกแล้ว
ตัวบนตัวบนตัวบน
ต้นปูน
ใช่เหรอ
First blood.
อ๋อตกใจ
มันเดินโอ้โหมันวิ่งแบบขัดใจจัด
โอ้ยแล้วกูมาเดิน
อุ้ย
เอ้า
สามตัว
ช่วยน้องเร็ว
ตาย
เออกูจะขึ้นยังไงเนี่ยโอ้ย
ร่วง
ไหนคน
มันอยู่บนเนี้ย
ตายหมดยัง หมดยังหมดยัง ใครอีกอะเองขึ้นไปได้ไง
ร่วง
Double kill.
หมด หมดตี้หมดตี้หมดตี้
เองขึ้นไปได้ไงอะ
หมดตี้หมดตี้ โหทุกคน3-0แล้วครับ
ฉันไม่ได้ยิงใครเลย
<laughs> บนบนบน
อุ้ยเคค่าห้าเท่ากันแล้ว
3-0แล้วเว้ย วิเดี๋ยว
ซื้อระเบิดไปด้วย
คอวีด้วย
ระเบิด
มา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 
ซื้อไปถามว่าได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่น่าได้ใช้
มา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 ครับ กี่บาทนะ
ก็ถ้ามันไม่เจอคนโหดอะ เอาล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
สวยสวยสวย
พี่กายไปนู่นแล้วพี่กายไปนู่นแล้ว เค้ก
โอ้โหล่วงหมดเลย
แล้วกูจะต้องมากายไปเดี๋ยวเขาไปช่วยน้องก่อน
ล่วง
เดี๋ยวเขาไปช่วยน้องก่อนใจเย็นๆอย่าพึ่ง เดี๋ยวตายวะ บีฆ่าไปก่อนนะเขาโอ๊ย
โอ้โห
ช่วยน้องก็จะได้
ลนกันจัดอะ
ขอบคุณนะช่วยด้วย
ช่วยน้องอยู่ช่วยน้องอยู่
First blood.
โอ๊ย
หยุดมันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ใครยิงวะ
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกายเอาเรื่อง ไหนอะ
นู่นนู่น มันอยู่บนสุดเลย
อ๋อ ยิงมองไม่เห็นอ่ะ
อยู่ล่างอยู่ล่าง
มองไม่เห็นอ่ะ
ตรงไหนอะ
เอ้าข้างล่างไหนข้างล่างพื้นอ่ะนะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
นี่ไงข้างล่าง
เอ้าพี่ลงมาข้างล่างแล้วไม่เห็นใครเลย
มันแอบอยู่นะ
<laughs> แล้วกูลงมาข้างล่างอ่ะทุกคนฝากยิงด้วยนะ
มันอยู่ข้างล่างเลยเหรอ
ลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย มันอยู่ข้างล่าง
เรียบร้อย
โอเค
ฆ่าดูให้ดีเลย สวยจบ
แล้วมันจะเจอคนไม่โหดไหมล่ะ
โอ้โหติด top ด้วย เอาเรื่อง คนละร้อย
เก่งเลย
คนละ200พอ เอาอีกเปล่า
จบจบจบ พอก่อนพอก่อน ก็สำหรับวันนี้ทุกคนครับก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิปกันจนจบโอ้โหโคตรมันนะทุกคนดุเดือดจัด ก็ขอบคุณนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะหรือว่าสนุกเนาะก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ see you ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน เจอกันครับบ๊ายบาย วัยรุ่น FF ไปครับ ไปครับบ๊ายบาย